สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับ เราต้องการแยกรายการตัวเลขนะที่มีเลขเบิ้ลหรือว่าเลขตองหรือว่าเลขโฟนะครับ ออกมาอีกคอลัมน์หนึ่งในลักษณะนี้นะ ตรงนี้ไม่เบิ้ลนะครับ ตรงนี้ไม่ซ้ำกันนะครับ เราจะตัดออก ส่วนรายการใดที่มีเลขเบิ้ลหรือว่าเลขตอง เช่นตรงนี้22นะครับ733ก็มี33นะครับ4455นี่ก็มีทั้ง44ทั้ง55นะครับ ตรงนี้เลขโฟนะครับ84ตัว ตรงนี้733ก็มีเลข33ซ้ำกันนะครับ ตรงนี้มีเลข2 3ตัวซ้ำกัน ตรงนี้มีเลข3 2ตัว ตรงนี้มีเลข5 2ตัว แล้วก็เลข6ด้วยนะครับซ้ำกันนะ ถ้ามีเลขซ้ำกันเนี่ยในชุดนั้นเนี่ยเราจะดึงออกมานะ ในลักษณะนี้เราจะเขียนสูตรตรงนี้อย่างไรนะครับ ตรงนี้มันก็เขียนได้หลายวิธีมากนะตรงนี้นะขอลบไปก่อนนะตรงนี้นะ ให้เราพิจารณาอย่างนี้นะว่าถ้าเลขมันไม่ซ้ำกันนะครับ เช่นตรงนี้9 7 4 6 5เนี่ย ถ้าเลขชุดเนี่ยไม่ซ้ำกันนะครับ เราใช้เลขชุดเดิมของมันเนี่ยนำไป MATCH กับตัวมันเองนะครับ กด F4 ล็อกไว้ใช้ MATCH type เป็น0เนี่ยเลขที่ได้มันจะเรียงลำดับกันในลักษณะนี้นะ แต่ถ้าเลขมันซ้ำกันเมื่อไหร่เช่นตรงนี้ซ้ำกันนะแล้วเราใช้เลขชุดเดียวกัน MATCH เลขที่ได้เนี่ยมันจะไม่เรียงลำดับนะ มันจะ1 2แล้วก็กระโดดไปเลยนะครับ มันจะไม่เรียงกันนะ เราจะใช้หลักการนี้มาพิจารณานะครับ ดังนั้นตรงนี้นะให้เราใช้แบบนี้ mid ไปแยกก่อน mid A2 นะครับ ตั้งแต่ตัวที่1นะถึงตัวที่เท่าไหร่นะครับ เรากะว่าน่าจะไม่เกิน10ตัวนะครับ ก็1ถึง10ไปนะ กด F4 ล็อกไว้ คอมมา1ก็แปลว่าเราจะแยกออกมาทีละตัวนั่นเองนะกด F2 ขึ้นมาดูครอบที่นี่กด F9 นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เราทำให้มันเป็นตัวเลขโดยการนำไปบวกด้วยเลข0นะครับ หรือถ้าเราไม่บวกด้วย0นะครับ ตรงนี้นะ เราทำแบบนี้ได้นะครับ โดยการใส่เครื่องหมายลบไปข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เข้าไปดูนะ มันจะกลายเป็น number นะครับ ส่วนค่าว่างเมื่อกี้มันก็จะกลายเป็นตัว error ไปก็ปล่อยไปก่อนนะครับทีนี้เราก็ครอบที่นี่ไว้กด F2 ขึ้นมาแก้นะครับ ครอบที่นี่นะ Ctrl C เก็บไว้นะครับ ตรงนี้เราใช้ MATCH นะครับ MATCH ไปที่ตัวมันเองนะ comma Ctrl V วางลงไปเลยนะครับ ใช้ MATCH type เป็น0นะครับขอนำสูตรออกมาดูตรงนี้นะครับ จะได้เห็นภาพนะครับว่าตรงนี้นะ ครอบที่นี่กด F9 ดูนะครับ เลขมันจะเรียงกันแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะ แต่ว่ามันจะมีค่า error อยู่ในนั้นนะ เราใช้ IFERROR นะครับ ไปครอบเพื่อบังคับให้ค่า error กลายเป็นค่าว่างนั่นเองนะ จากนั้นใช้ sum ไปครอบนะครับ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดกด Ctrl กับ Shift ค้างไว้แล้วกด Enter ชุดแรกเนี่ยเราได้แบบนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ คราวนี้เรามาพิจารณาชุดที่2ครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือ row 1ถึงตรงนี้มี 5 รายการก็ row 1ถึง5นะครับ มี 5 digit นะครับ row 1ถึง5ตรงนี้เราต้องการ row 1ถึง2ในลักษณะนี้นะ เราต้องการแบบนี้นะครับ กด F9 ดูนะ1ถึง5นะครับ ตรงนี้มี 2 ตัวก็ row 1ถึง2เราต้องการแบบนี้นะ ถ้าตรงนี้มี 3 ตัวเช่น ตรงนี้เราก็ตั้ง row 1ถึง3ในลักษณะนี้ครับ เราต้องการแบบนี้นะ เราจะทำอย่างไรนะครับนะเราก็ทำแบบนี้นะ เท่ากับนะครับ เครื่องหมายคำพูดนะ1นะ โคลอนนะครับ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิดไว้ and นะครับ len นะ นับจำนวนว่า A2 นี่มีกี่ตัวนั่นเองนะครับ กด enter ดูจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเรา copy ลงไปเราก็จะได้คำตอบในลักษณะนี้นะ แต่ว่ายังไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ให้เราใช้ row ไปครอบนะ ครอบได้ไหมยังไม่ได้นะครับ ต้องใช้ indirect ไปช่วยด้วยนะครับ indirect หรือ indirect นั่นเองนะ เนื่องจากว่ามันต้องทำแบบอ้อมๆนะ ใช้ row อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ indirect ไปครอบก่อน จากนั้นก็ถึงใช้ row ไปครอบ indirect อีกรอบหนึ่งนะ เข้าไปดูนะครับ ครอบทั้งหมดนี้นะ กด F9 ดูนะครับ ก็จะได้เลขเรียงกันในลักษณะนี้ เป็นแบบนี้เราใช้ sum ไปช่วยนะครับ เพื่อหาผลรวมเหมือนกัน กด Ctrl กับ Shift ค้างไว้แล้วกด Enter นะครับ ลองพิจารณาแบบนี้นะ Copy ลงไปนะครับ ถ้าเลขใดมีเลขซ้ำนะครับสองค่าเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ถ้าไม่ซ้ำเนี่ยสองค่าเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับ ด้วยหลักการนี้นั่นเองนะ ตรงนี้เราครอบที่นี่ Ctrl C เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนเพื่อที่เราจะใช้ if ไปไว้ข้างหน้าตรงนี้นะ ถ้าชุดแรกเนี่ยถามว่ามันเท่ากับ Ctrl V ชุดที่2นะครับ Ctrl V ลงไปนะ ดูที่ Formula Bar นี้ครับ ถ้ามันเท่ากันแปลว่ามันไม่ซ้ำเราจะให้เป็นค่าว่างไปนะครับ ใส่คอมมาแล้วใส่เป็นค่าว่างไป ถ้าไม่ใช่เราถึงให้มันแสดงค่า A2 ออกมา กด Ctrl กับ Shift ค้างไว้แล้วกด Enter นะครับ แล้วก็ Copy ลงไป เราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะครับ สูตรก็อยู่ตรงนี้นะ หรือจะดูที่ Formula Bar นี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะดูยากนิดนึงเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลองนำหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ